โอ่งมังกรราชบุรีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนื้อดินของเรามีที่นี่ที่เดียวนะคะ ขึ้นเป็นสินค้า GI หรือสินค้าภูมิศาสตร์ของจังหวัดราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้โอ่งมังกรของเราเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีหรือเป็นอัตลักษณ์ตรงนี้เลยว่าใครมาราชบุรีเนี่ยก็คือต้องแบบนึกถึงโอ่งมังกรเลยค่ะ
อย่างหนึ่งที่แพทย์แผนไทยก็จะพูดอยู่เสมอๆครับก็คือเรื่องของคำว่าธาตุเจ้าเรือนคำว่าธาตุเจ้าเรือนของแพทย์แผนไทยเนี่ยเราจะประกอบไปด้วยธาตุทั้งหมด4ธาตุอันประกอบไปด้วยธาตุดินที่เรียกว่าปัทวีธาตุธาตุน้ำที่เรียกว่าอาโปธาตุธาตุลมที่เรียกว่าวาโยธาตุแล้วก็ธาตุไฟที่เรียกว่าเตโชธาตุนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีปริมาณของลักษณะของธาตุเจ้าเรือนที่อาจจะมีทั้งผสมผสานกันอยู่ด้วยนะครับวิธีการดูธาตุเจ้าเรือนเนี่ยหลักๆเขาแบ่งออกเป็นประมาณ2ชนิด2วิธีการด้วยกันวิธีการแรกก็คือดูจากวันปฏิสนธิกับแบบที่2คือพิจารณาจากเดือนที่เราเกิด
ทุกที่นะที่ไปมาที่ชอบมากเลย โดยเฉพาะอยู่ในรถนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ให้ความอบอุ่นทั้งที่มาเป็นครั้งแรกนะคะ ได้รับความอบอุ่นดีค่ะ
ชีวิตชีวา
ที่นี่ก็ปลูกป่าไผ่ที่เราปลูกป่าไผ่เพราะว่าที่นี่เราร้อนมาก อยู่ข้างนอกนี่ร้อนนะ เราไปข้างในป่าไผ่นี่อุณหภูมิจากข้างนอกกับข้างในเนี่ยต่างกัน 10 องศาเซลเซียสทำให้เราปลูกพืชที่มันไม่สามารถปลูกได้มาก่อนในอำเภอจอมบึงเช่นโกโก้ กาแฟ ผักกูด ลูกโกโก้ก็จะมีลักษณะคล้ายกับลูกมะละกออย่างเงี้ยครับต้องมีกระบวนการก็คือเอาเม็ดโกโก้เนี่ยมาหมักประมาณ 1 สัปดาห์ช็อกโกแลตเนี่ยมันมหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือเมื่อมันไปเจอกับของหวานเนี่ยมันจะทวีความอร่อยขึ้น
โอ้จริงเนาะ
มีโกโก้น้ำอ้อยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือขนมปังทาโกโก้เช่นกันนะคะ ก็โหรสชาติเลิศมาก วันหลังมาเที่ยวต้องมาทานกันนะคะที่นี่ค่ะ
ถ้าเที่ยวหน้ามีอีกขอจอยด้วยนะคะ